สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Poker Tips by Twins Poker วันนี้จะพูดถึงเรื่อง Power Number กันครับ สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับ คือ หนึ่ง Power Number คืออะไร สอง วิธีใช้ Power Number สาม ตัวอย่างการใช้ Power Number และ สี่ Power Number ดียังไงครับ หัวข้อแรกครับ Power Number คืออะไร Power Number นะครับ คือเทคนิคที่ใช้ในช่วงกลางถึงท้ายทัวร์นาเมนต์ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ ว่าต้อง all in ด้วยไพ่ไหน ถ้าเรา all in บ่อยเกิน ผู้เล่นหลังเราจะ call ด้วยไพ่เก่งๆบ่อยขึ้น ถ้าเราไม่ค่อย all in รอไพ่ดีๆ ชิปจะน้อยเพราะโดน blind กินเรื่อยๆ ในกรณีแบบนี้ครับ Power Number จะเป็นตัวช่วยในการทำให้รู้ว่าเราควร all in ด้วยไพ่ไหนบ้าง มาดูวิธีใช้ Power Number กันครับ วิธีใช้ Power Number จะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ขั้นตอนแรกคิด M ratio M ratio คือค่าที่ทำให้รู้ว่าเราจะวนได้กี่รอบในโต๊ะโดยไม่ต้องทำอะไร หรือพูดง่ายๆว่าเราอยู่นิ่งๆได้กี่รอบ ซึ่งค่า M ratio เนี่ยมีสมการอยู่ที่ว่า M เท่ากับ stack ที่เรามีหารด้วยค่า small blind บวก big blind บวกกับ total ante หรือมีวิธีลัดนะครับ ก็คือในกรณีที่ไม่มี ante เนี่ย เรา stack ให้เป็นจำนวน บี บี หารด้วย หนึ่งจุดห้า หรือกรณีที่มี ante รวม หนึ่ง บี บี ante รวม หนึ่ง บี บี เนี่ยก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ทั่วไปนะครับ แล้วให้เอา stack ที่เป็น บี บี เนี่ยหารด้วย สองจุดห้า ก็จะได้ค่า M ratio เหมือนกัน เมื่อได้ค่า M ratio แล้วนะครับ เราไปขั้นตอนที่ สอง ครับคำนวณ power ของเรา power เนี่ยเท่ากับ M ratio คูณกับจำนวนผู้เล่นที่สามารถ action ได้หลังเรา สมมุติว่ามีผู้เล่นหลังเรา สาม คน เราก็คูณ สาม ครับ มีผู้เล่นหลังเรา สี่ คนก็คูณ สี่ ตามนี้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ เมื่อเรารู้ power ของเราแล้วให้เราไปดู power ของไพ่เราด้วยการเปิดตาราง power number นะครับ ก็จะทำให้รู้ว่าไพ่เราเนี่ยมี power เท่าไหร่ และเมื่อเรารู้ power ของเราด้วยข้อ สอง และ power ของไพ่ด้วยข้อ สาม ก็ให้มาเปรียบเทียบกันครับ ถ้า power ของไพ่มากกว่า power ของเรา แสดงว่า all in ได้ แต่ถ้าหาก power ของไพ่น้อยกว่า power ของเรา แสดงว่า all in ไม่ได้นะครับ ขออนุญาตทวน สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือ หนึ่ง หาค่า M ratio สอง คิด power ของเรา สาม ดู power ของไพ่ และสรุปด้วยการเปรียบเทียบ power ของเราและ power ของไพ่นะครับ ต่อไปมาดูตาราง power number กันนะครับ ตารางข้างขวานี้เนี่ยสามารถแคปหรือเซฟไปดูได้เลยนะครับ มาดูวิธีการดูตารางกันนะครับ มุมขวาบนเนี่ยเป็นการ์ด suited ก็คือดอกเหมือนกัน ส่วนมุมซ้ายล่างเนี่ยเป็น off suit ก็คือคนละดอกกัน และในตารางที่เป็นค่า infinity เนี่ยก็คือ power มากกว่า แปดสิบ ส่วนตรงที่เป็นสีเทาที่ไม่มีเลขนะครับ ก็คือมีค่าน้อยกว่า สาม ดูตัวอย่างนะครับ King เก้า off suit off suit ก็คืออยู่มุมซ้ายล่าง แล้วไปดู King เก้า ครับ มีค่าอยู่ที่ สิบห้า เอ ห้า suited ก็คือแถวบนสุดนะครับ เอ ห้า มีค่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ด และ Pocket เก้า นะครับ ดูตารางครับ อยู่ตรงสีส้มนะครับ เป็นค่า Infinity แสดงว่ามี power มากกว่า แปดสิบ ต่อไปมาดูตัวอย่างการใช้ power number กันครับ มาดูสถานการณ์นี้ครับ เราอยู่ตำแหน่ง cut off ซึ่งมี stack อยู่ ยี่สิบ ดอลลาร์ และไพ่ที่เรามีก็คือ เอ สี่ offsuit และหลังเรามีผู้เล่น สาม คน ก็คือ Button Small Blind และ Big Blind ซึ่ง Big Blind จ่าย สอง ดอลลาร์ Small Blind จ่าย หนึ่ง ดอลลาร์ และ Ante รวมเท่ากับ สอง ดอลลาร์นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลครบแล้ว เราก็ไปคำนวณกันเลยครับ step แรกนะครับ คิด M ratio stack เรานะครับมี ยี่สิบ ดอลลาร์ Small Blind หนึ่ง ดอลลาร์ Big Blind สอง ดอลลาร์ และ Ante สอง ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้ว่า ยี่สิบ หาร ห้า เป็น สี่ นะครับ step สองนะครับ คิด power จากข้อ หนึ่ง นะครับ M ratio เท่ากับ สี่ และจำนวนผู้เล่นที่สามารถ action ได้หลังเรามี สาม คนนะครับ เพราะฉะนั้น power ของเราคือ สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง และ step ที่ สาม ครับ เปิดตารางเพื่อดูว่าไพ่ของเราเนี่ยมี power เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราไปดูตารางนะครับ เอ สี่ offsuit เนี่ยจะมี power เท่ากับ สิบแปด ซึ่งจากการคำนวณครับ จะได้ว่า power ของเราเท่ากับ สิบสอง และ power ของไพ่เท่ากับ สิบแปด ซึ่งสรุปได้ว่าเราต้อง all in นะครับ เนื่องจาก power ของไพ่มากกว่า power ของเรา มาดูหัวข้อสุดท้ายครับ power number ดียังไง power number นะครับ เป็นค่าที่คิด range ให้โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งการ all in หรือ fold ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะไม่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือประสบการณ์ สามารถปฏิบัติตามได้โดยไม่ต้องคิดนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนะครับ ผู้เล่นบางคนอาจจะหมอบ เอ สี่ offsuit นะครับ เนื่องจากกลัวโดน dominate การ dominate นะครับ ก็คืออย่างเช่นมีคนมี เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เนี้ย ก็จะมี A ซ้ำกัน เรียกว่าการโดน dominate นะครับ ซึ่งถ้าเราอิงตามหลัก power number นะครับ เราจะไม่ต้องคิดถึงการกลัวโดน dominate แล้วก็คิดว่าไพ่ของเรามี power สูงกว่า ก็สามารถ all in ได้แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับ ที่เราควรใช้ power number จบไปแล้วนะครับกับ power number หวังว่าทุกคนที่ได้ดูเนี่ยจะสามารถเล่นทัวร์ได้เก่งขึ้น หรือมีโอกาสเข้ารอบลึกขึ้นนะครับ หากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่บทเรียนถัดไปครับ ขอบคุณครับ